วันนี้ไปรื้อเฮาส์ค่ะทุกคน
วันนี้เราจะไปรื้อเฮา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้ได้ไปรื้อเฮานะคะรื้อแปลงที่เป็นดอกสต็อกเคอร์นะคะ ที่ตัดไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำการรื้อแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ารื้อยังไงแล้วก็ทำยังไงบ้าง ช่วงนี้คือแบบดอกไม้รื้อเยอะมากนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ที่ปลูกเฮาห้องครัวเนี่ยที่เป็นมินิอ่ะตอนแรกๆว่าจะไม่รื้อนะแต่ว่าจะรื้อแล้วก็ปลูกใหม่นะเดี๋ยวให้ดูยองกูนะยองกูไปเล่นน้ำคนเดียวแล้ว
ดูนู่น โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอแล้วจ้า ไปคนเดียวได้แล้ว ยังกู โอ้โห เผลอไม่ได้เลย ดูนางดูนาง ยังกู วิ่งทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งบ่าย
วันนี้อากาศดีนะคะ แต่ว่าเหมือนฝนจะตกนะ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ นี่เราก็จะเอารถไถรถขนปุ๋ยไปด้วยนะคะ นี่พริกที่ฟันทิ้งแล้วก็คิวก็มาปลูกใหม่เนาะ อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะ เริ่มทยอยออกเยอะแล้ว ส่วนหลังเฮาส์คิดว่าทุกคนคงได้ดูกันแล้วนะคะ ว่าปลูกอะไรบ้างเนาะ นี่เลยนะคะ นี่จะเป็นรถที่ตีร่องนะคะ ที่จะไปตีวันนี้นะคะ อันนี้เป็นระหว่างทางที่ไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นของเฮาส์เถ้าแก่นะคะ นี่เลยรอบๆที่เคียวอยู่ก็มีแต่ภูเขาสวนแอปเปิลแล้วก็มีแม่น้ำนะคะ แต่ว่าไม่มีปลาค่ะ มีแต่ปลาเล็กๆนะคะ อันนี้จะเป็นชุมชนใกล้ๆนะคะ คือชนบทของจริงเลยค่ะทุกคน ไม่มีตึกรางอะไรนะคะ นู่นขาวๆอันนี้จะเป็นเฮาส์ของเถ้าแก่นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะคะ นอกจากมาถอนหญ้าหรือว่าตัดดอกไม้เนาะ นี่มาถึงก็เอารถลงนะคะ ทุกคนคือเตรียมพร้อมมากนะคะ นี่เพราะว่าเราต้องเล่นกับปุ๋ยนะคะ ซึ่งปุ๋ยจะเหม็นมากนะคะ นี่เฮาส์นี้นะคะ ที่ปลูกไปรอบที่แล้วนู่นเนาะ ก็เป็นดอกดาวเรืองกับดอกบานชื่น แล้วก็เป็นน่าจะเป็นจับช่อเนี่ยในหงีนะคะ ไม่ออกดอกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยแล้วนะคะ นี่เราก็จะเตรียมตัวนะคะ อุปกรณ์ชุดคือเยอะมากนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคือเปียกแฉะมากนะทุกคน สภาพคือเดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะคะ อันนี้เฮาส์เล็กนะคะ ที่จะมารื้อเนาะ เพราะว่าเฮาส์ใหญ่เราทำไปแล้วนะคะ เฮาส์นี้จะเป็นดอกสต็อกเกอร์ที่เคยปลูกไปนะคะ ก็ทำการรื้อตัดไปหมดแล้วนะคะ ว่าจะลงให้ทุกคนดูตั้งแต่ปลูก แต่ว่ายังไม่มีเวลาลงให้เลยอะ่ะ นี่เราจะถอนพินออกนะคะ แต่ว่าปักไว้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าดอก ไม่ค่อยปลูกนานนะเนาะ เป็นระยะสั้นก็เลยปักแค่เป็นจุดนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่มีหญ้าด้วยนะคะ ก็เลยดึงหญ้านิดหน่อยนะคะ นี่ทำการรื้อแล้วก็ส่วนสายยางอันนี้ถ้าเก็บบอกว่าให้เก็บไว้ข้างๆนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ต่อชุดต่อไปนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าแก่ปลูกอะไรเนาะ ไม่ได้ถามถ้าแก่เลย วันนี้ลูกชายถ้าแก่มาช่วยด้วยนะคะ ตัวสูงมากนะ อายุ10กว่าเอง นี่ทำการเก็บสายยางนะคะ ช่วงนี้จะรื้อเฮาส์บ่อยนะคะ ทั้งเฮาส์ใหญ่เฮาส์เล็ก แล้วก็มีไปรื้อของสวนเพื่อนเถ้าแก่ต่างๆมากมายด้วย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นฤดูกาลที่แบบว่ายังไงอะ ครบรอบสวน รอบสวนที่หมดไปต่างๆอะไรแบบเนี้ย ก็เลยจะเยอะหน่อยนะคะ ปลูกก็เยอะอยู่นะคะ ถ้าจะถามว่างานหนักไหม ก็สำหรับคิวไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะอยู่ที่บ้านคิวก็ทำอยู่แล้วเนาะ แล้วก็งานทุกวันก็ไม่ได้หนักนะคะ มีทั้งงานเบาแล้วก็งานสบายๆ งานหนักก็มีบ้างนะคะ และที่คิวออกไปทำข้างนอกบ่อย เพราะว่า บางวันก็ไม่ได้มีที่สวนตัวเองเนาะ เถ้าแก่ก็เลยหางานให้กับสวนเพื่อนเถ้าแก่นะคะ เพราะว่าบริเวณแถวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนงานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปช่วยนะคะ แล้วก็ค่าแรงก็จะเยอะกว่าที่เราทำประจำด้วยเนาะ เพราะว่ามันเป็นงานเรียกว่าอาราบายนะคะ นี่เลยปุ๋ยที่เราจะใส่นะคะ บอกเลยว่าปุ๋ยอันนี้คือเหม็นมากนะคะ นี่น้องเขาทำการ ถ่ายรอบนึงแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเตรียมตัวเทนะคะ ทุกคนปุ๋ยนี่คือเหม็นของจริง แล้วก็อยู่ข้างนอกอะ แล้วก็ฝนเอยโดนอะไรมันก็เลยเปียกแฉะก็มีนะ ดีหน่อยนะคะที่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นเฮาเล็กเนาะ มีข้างหลังแล้วก็มีข้างหน้านะคะ แล้วก็มีหลายคนก็เลยเบาแรงแล้วก็เสร็จไวนะคะ อันนี้เราทำเสร็จช่วงเช้านะคะ ทุกคน ช่วงเช้าก็เสร็จแล้วนะ นี่ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเรารื้อเฮาก็จะทำแบบนี้นะคะ ทั้งรื้อแล้วก็ถ่ายแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ส่วนดอกอะไรนะ ดอกยีบิล่าที่คิวเคยลงไว้ที่เพจนะคะ ที่คลุมผ้านั้นเนาะ อันนั้นจะเป็นปลูกไว้ประมาณ7กว่าปีแล้วอ่ะ เราต้องฆ่าเชื้อดอกไม้ก่อนนะคะ โดยการคลุมพลาสติกนะคะ แต่ว่าเฮานี้คือมันเป็นดอกไม้เบาๆนะคะ รื้อทิ้งไม่มีค่อยมีเชื้อเท่าไหร่นะคะ เราก็ทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็ ถ่ายใหม่แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่เราต้องมาเคลียร์ ปุ๋ยอันนี้กระจายก่อนนะคะ
ตาม
เพื่อที่จะบำรุงได้ทั่วเนาะ
เหนื่อยไหมคะ ตอบว่าเหนื่อยสิ ดูหว่ามันขี้เลย
เฮาข้างหลังเสร็จไปแล้วก็มาต่อที่ เฮาหน้าเลยนะคะ ลุยกันต่อค่ะ เถ้าแก่ผู้หญิงคือ ทำงานเก่งมากนะคะ จะเป็นหลักในการสั่งงานเนาะ แล้วก็ช่วยทำงานด้วยกันนะคะ ส่วนเถ้าแก่ผู้ชายก็คือจะมีหน้าที่ในการส่งดอกไม้แต่ละอาทิตย์แต่ละวันนะคะ อันนี้จะเป็นสวนแอปเปิลข้างๆนะคะ เดี๋ยวเกียวจะถ่ายรูปโชว์ใกล้ๆเนาะ ปรากฏว่าหลุดคามือค่ะ ทุกคนไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็เลยชิมค่ะ ถ้าเป็นฤดูมีแอปเปิลฤดูหนาวก็จะได้เก็บนะคะทุกคน เคยลงไว้ในเพจใน TikTok อยู่เนาะ ส่วนข้าวโพดอันนี้เขาปลูกไว้ข้างๆนะคะ นี่เลยมาถ่ายรูปโชว์ซะหน่อยหลังจากที่เสร็จในช่วงเช้านะคะ อันนี้ยังไม่ได้พักกินข้าวนะ เวลายังเหลืออยู่เท่าเกก็เลยบอกให้ว่าเอาตะข่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าดอกไม้เริ่มสูงแล้วนะคะ ก็เลยทำการเอาขึ้น
มันคือดอกอะไรไม่รู้นะคะ เอาไว้ไป ตกแต่ง สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นดอกบานชื่นนะคะ แมงกินหมดแล้วไม่รู้ว่าจะบานไหม อันนี้คือส่วนดอกไม้ของเราไว้ถ้าเกิดว่าบานแล้วจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะคะ ดอกนี้จะสูงพอๆกับคิวแล้วนะคิวสูงเท่าไหร่ถามไม่บอกนะคะทุกความลับ ดูตัวก็คาดคะเนนะว่าสูงประมาณเท่าไหร่
รู้จักต้นดอกไม้แล้ว
150 ฉันปงเปียไปไงแล้วนี่ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ นี่คือดาวเรืองเด้อ อันนี้ไม่ใช่ใช้ stand-in แสดงเองด้วยคนในภาพก็เป็นคนจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวแสดง อันนี้คือดอกดาวเรืองนะทุกคนเอาจบภาพไม่ไหวแล้วพอ ไม่ต้องตัดออกนะ
หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ น้องเขาจะเอารถอันนี้ไปขุดร่องน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือฝนตกบ่อยเนาะ น้ำคือซึมเข้าเฮานะคะ นี่เลยก็เอาขึ้นมีหลายคันมากเลย อะไรเยอะแยะไม่รู้นะคะ นี่คือฝนจะตกช่วงบ่ายนะคะทุกคน นี่ สงสารรถมาก คือหนักแล้วก็ยางแบนมากนะคะ นี่น้องเขาเก่งมากนะคะ ทำหลายหน้าที่เลย ส่วนผู้หญิงก็จะมาเอาอะไรนะ ท่อน้ำที่เคยใส่ให้สายยางให้น้ำเนาะ เราจะทำการเอาออกนะคะ เพื่อที่จะใช้รอบต่อไปนะคะ นี่เลยจะเอาแบบใช้ไฟลนนะคะ เพราะว่ามันแข็งมากเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างที่แม่น้ำอันนี้เลยนะคะ แม่น้ำอันนี้ก็อยู่ติดกับเฮาส์เลยนะคะ ช่วงบ่ายคืองานสบายมากเลย มีแค่นี้เลยนะคะ ถ้าแก่คิวอะถือว่าใจดีมากนะคะ อาจจะงกเรื่องเงิน แต่ว่าเรื่องเวลาคือแกไม่งกเลยนะคะ แบบว่าชิลๆนะคะ เวลาคือไม่ต้องเป๊ะ ถ้างานเสร็จไวก็ให้เลิกนะคะ ปกติคิวทำงานอยู่ 9 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 5 โมงเนาะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเต็มเวลาหรอกเนาะ ถ้าเสร็จงานอะไรก็เลิกเนาะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่เคยปลูกที่นี่นะคะ จะเป็นดอกพรีเจียนะคะ นี่ดอกพรีเจียเนาะที่เคยปลูก แล้วก็ดอกไทพิยุมนะคะ ซึ่งต่อไปจะปลูกเยอะมากนะคะ ดอกสีม่วงนี้เนาะ นี่จะเป็นดอกสต๊อกคือขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง